iPhone 16 Pro Max ตัวนี้แหละครับ ก็คือแบบว้าว คือดอกไม้แบบดอกไม้อย่างนี้เลยหยุยหยุยเฮ้ย มาถึงก็double kill ไปแล้วซาเกไมอุ้ยเชีย120 frame rate โอโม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 เฮ้ยต้นแม่งพาไป map ไหนก็ไม่รู้ว่าทุกคนโอ้ยอุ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 ้ยเวลสูงสุดเลยเหรอ
ก่อนชมคลิปนะครับ รบกวนทุกคนสักนิดหนึ่งนะฮะ กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดติดตามให้กับช่องเราด้วยนะครับ จะพยายามทำคอนเทนต์ที่ดีออกมาให้ทุกคน ขอบคุณที่ติดตามช่องเราเกมฟีเวอร์มีครับผม
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมซักเกมไมค์นะครับ แล้วก็อยู่กับเราไมค์มีรีวิวอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมก็กลับมาตามคำสัญญาที่ให้ไว้กับทุกคนนะครับ ว่าหลังจากเรารีวิวคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับคลิปที่แล้วถ้าเป็นตัวเรือธง อย่างตัว iPhone 16 Pro Max ตัวนี้แหละครับ ทุกคนก็คงเห็นไปแล้วนะครับใน Unbox ของเรานะครับ ที่เราได้ Unbox เจ้าตัวนี้ไปตัวนี้ก็เป็นสี Desert Titanium นะครับ สวยงาม อันนี้ผมใส่เคสเรียบร้อยนะ เจ้า iPhone 16 Pro Max สีทะเลทรายเครื่องนี้นี่มันมีดีหรือ มีข้อเสียอะไรไหมที่เรารู้สึกแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือมันแตกต่างจากรุ่นก่อนๆยังไง ท้ายคลิปเราจะมี iPhone 15 Pro Max เนี่ยมาเทียบกันให้จะๆเลยครับว่ามันเปลี่ยนยังไง ความรู้สึกภายในแล้วก็การใช้งาน เราไปดูกันเลยดีกว่า ในส่วนของ iPhone 16 Pro Max นะครับ ก็ตัวเครื่องเนี่ยใช้เป็นตัวไทเทเนียมเกรด 5 นะครับ ซึ่งผมไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมมา มันก็เป็นเกรดเดียวกับที่ใช้ในยานบินอวกาศเลยนะครับ ก็คือแบบว้าว ก็คือข้อดีของมันก็คือจะทำให้มีความคงทนแข็งแรงขึ้นนะครับ โดยน้ำหนักที่เบาลง ก็ว้าวอยู่เหมือนกัน ก็รู้สึกว่าก็สวยดีนะ ที่เพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งชัดเจนเลยนะครับ ก็คือตัวของขนาดหน้าจอนะครับ โดยปกติแล้วตัว Pro Max ของทุกรุ่นที่ผ่านมาเนี่ย มันจะเป็น sizing หน้าจออยู่ที่ 6.7 นิ้วนะครับ แต่ว่าตัว iPhone 16 Pro Max มีการขยายหน้าจอมากขึ้น ตัวขอบสีดำเนี่ยครับค่อนข้างบางลงเนาะนะครับ จาก 6.7 นิ้วนะครับ กลายเป็น 6.9 นิ้วเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นอะไรที่เล็กน้อยครับ แต่ว่าก็อาจจะ รู้สึกคุ้มค่ามากขึ้นสำหรับคนที่รู้สึกว่าทำไมเมื่อก่อนขอบดำๆมันใหญ่จังอะไรอย่างนี้ หลังจากเปลี่ยนเป็นจอ 6.9 นิ้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะที่เหนือ ก็มีในส่วนของ Adaptive Refresh Rate นะครับจอ 120 Hz และก็เป็นหน้าจอนะครับ Super Retina XDR นะครับ ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากเดิมมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ ส่วนความสว่างหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ เดิมๆแล้วกันใช้คำว่าเดิมๆ ก็ที่เพิ่มมาส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของขนาดหน้าจอนะครับ พูดถึงภาพลักษณ์แล้ว แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันแบบเปลี่ยนไปชัดเจนที่สุดในเรื่องของภาพลักษณ์เนาะคือโอเค ทุกคนจำได้อยู่แล้วตัวนี้ก็คือเหมือน 16 ที่เรารีวิวไปนะครับ อันนี้คือ Action Button เนาะและที่เพิ่มเข้ามานะครับ ที่เหมือนเรารีวิวใน 16 ก็คือตัวนี้ครับ ตัว Camera Control นะครับ ก็คือtest ให้ดูอีกทีนะครับ กดปุ๊บก็คือเข้า Camera เลยนะครับ แล้วก็ สามารถแบบ control ได้เหมือนกันนะครับ เหมือนที่เรารีวิวไปตอนนั้น เลือกได้โอเค ถ้าเราจะปรับเป็นซูมอะไรอย่างนี้ แล้วก็โอเค exposure depth ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับส่วนตัว camera control นะครับ พูดถึงเรื่องสีกันบ้างดีกว่า ปีนี้คือเราก็จะเห็นอยู่แล้วว่าเขาก็จะมีสีที่เป็นตัวสี standard เนาะก็คือสี black titanium นะครับ สี white titanium neutral titanium และก็ตัวนี้ครับคือ desert titanium นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องโดยรวมของตัวเครื่องเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงขนาดนั้นในความรู้สึกผมนะ ก็เขาอาจจะบอกว่าในรุ่นนี้เขาติดตัวไมโครโฟนเนาะที่เขาเรียกว่าเป็นไมโครโฟน Studio Pro เนี่ยมาเพิ่มนะครับ เพื่อให้รับเสียงได้สมจริงขึ้นนะครับ จากทิศทางที่มาจากซ้ายจากขวาจากบนจากล่างอะไรเงี้ยก็จะทำให้ตอนที่เอามาทำโพสต์ของตัววิดีโอเนี่ยรับเสียงแยกเสียง หรือปรับจูนเสียงได้มากขึ้นนะครับ รวมถึงการมี แบบ wind reduction อะไรเงี้ย noise ต่างๆ ออกไปกันเสียงลมปุบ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 เวลาเราถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยครับ ต่อมากันที่เรื่องของกล้องกันเลยดีกว่า คือถ้าพูดถึงตัวเครื่องแล้วไม่พูดถึงกล้องก็ไม่ได้ คือเรียกว่าเป็นการอัปเดตแบบครั้งยิ่งใหญ่เลยของตัวกล้องถ่ายรูปของ iPhone นะครับ ก็คือการเพิ่มเลนส์นะครับ 48 ล้านพิกเซลนะครับ มาในส่วนของเลนส์ Ultra Wide จากเดิมเนี่ยถ้าใครเคยใช้คือตัวเลนส์ standard นะครับของ iPhone เนี่ยจะเป็น 48 ล้านพิกเซลอยู่แล้ว มันจะถ่ายภาพค่อนข้างชัดเนาะแล้วก็เก็บ detail ได้ค่อนข้างมากครับ แต่พอเป็นเลนส์ Ultra Wide เนี่ยถ้าคนเคยถ่ายเนาะมันจะเก็บ detail ได้น้อย แต่ว่าตัวล่าสุดเนี่ยพอเปิด Ultra Wide กดโหมด macro แบบแล้วเราเข้าไปแบบลึกๆแบบนี้ก็คือเห็นทุก detail รายละเอียดแบบดอกไม้คือดอกไม้แบบดอกไม้อย่างนี้เลย ก็คือรู้สึกว่ามันสวยอยู่นะ แต่ว่าถามว่า ใครจะเป็นคนได้ใช้สิ่งนี้ ก็รู้สึกว่ามันก็อาจจะไม่ได้ใช้กันทุกคนในชีวิตประจำวัน แล้วก็เราก็คงไม่ได้ไปตามเกาะติดแมลง หรือว่าไปตามถ่ายน้ำค้างอย่างเงี้ยเรียกว่าเป็น option ที่ดีแล้วกันครับสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะครับ แต่ในโหมดถ่ายรูปอื่นๆนะครับหรือกล้องอื่นๆ ก็ยังมีฟังก์ชันทั่วไปนะครับเหมือนเดิมๆ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือการปรับโทนนะครับ skin tone ซึ่ง อันนี้ส่วนตัวชอบมากส่วนตัวผมเป็นคนแบบผิวค่อนข้างเข้มเนาะมันไม่ได้แปลว่าเราจะทำให้เราผิวขาวขึ้น ลักษณะคล้ายๆกันคือเราเพิ่มสีบางอย่างเข้าไปในผิวสีเราคือเขาเรียกว่า skin tone น่ะแล้วมันจะทำให้ผิวเรามันดู glow ดูสว่างขึ้น หรือว่าดูเป็นผิวที่ natural ดูสุขภาพดี ก็เป็นหมวดนี้พอ set up ไว้แล้วเนี่ยก็ทำให้เราแบบว่าเหมือนใช้ได้ตลอดต่อไปเราแบบเปิดกล้องมาเราจะถ่ายก็คือแบบจะยึดตาม skin tone ของเราเป็นหลัก เป็นฟังก์ชันที่เหมาะ กับ คนที่ชอบถ่ายรูปแล้วกันนะครับ ถ่าย portrait เป็นคนที่ถ่ายให้แม่ ถ่ายให้แฟน ถ่ายให้อะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะ happy กับโหมดนี้นะครับ กลับไปต่อที่วิดีโอนิดนึงครับ ก็คือวิดีโอเนี่ยรุ่นนี้มีการอัปเดตนะครับ ให้สามารถถ่ายวิดีโอ 4K 120 fps ได้แล้วนะครับ ซึ่งมันก็เป็นการอัปเดตขึ้นมาครับ ที่จะทำให้เราสามารถใช้กล้องตัวนี้แบบมีความโปรมากขึ้นเนาะ ตอนนี้ผมอยู่ในโหมด 4K 120 fps นะครับ ก็คือเราจะเห็นเลยว่าแบบ ตอนเรา pan ตอนอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างมีความแบบ smooth เยอะเนาะ เราสามารถต่อสายนะครับ USB 3 อันนี้ออกมาที่ตัวรับนะครับ หรือว่าต่อไปยัง device อื่นเพื่อ record ลงไปได้เลยนะ คือพูดง่ายเหมือนเป็นการ์ดจริงเลย ไม่ต้องถ่ายลงในเครื่องแล้วเนาะก็โอเคอยู่ ผมเล่าให้ฟังอีกทีนะครับ ซึ่งอันนี้มันก็จะมีแบบเนี่ย audio ให้ปรับนะครับ มีการ adjust ต่างๆ เอาจริงๆ ถ่ายวิดีโออะปรับในนี้มันไม่ต่างอะไรกับไปปรับในคอมแล้วแหละ มันก็ต่างเล็กน้อยเนาะ ที่สำคัญคือการถ่ายเนี่ยเขามีการรองรับตัวของ การถ่าย Log เนาะ ถ้าใครเล่นกล้องก็จะรู้เหมือนเป็นการถ่ายเก็บสีโทน neutral นะครับ โทนกลางให้มากที่สุดเพื่อเราสามารถไปปรับเพิ่มได้ ก็ต้องเล่าตรงๆว่าคือการที่เขาเอา iPhone ไปถ่ายก็จริง แต่สุดท้ายเขาก็ยังมีแบบอุปกรณ์ช่วยอื่นๆเนาะตัวโฟกัสเลนส์ตัวอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาเพื่อปรับ look ของภาพให้มันดูเป็น cinematography มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อันนั้นเป็นอะไรที่advance ขึ้นไปแล้วกัน ผมว่ามันมีคน test มีคนเอาไปถ่ายอะไรเยอะมากๆแล้วนะครับ ใครสนใจก็ไปลองดูกันได้ แล้วก็หรือลองซื้อไปลองดูก็ได้ครับต่อจากเรื่องกล้องเนี่ยนะครับ เราจะไม่พูดถึงเรื่องหนึ่งไม่ได้เลยนั่นก็คือเรื่องแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เขาก็เคลมนะครับ แล้วผมก็เคยดูคลิปหนึ่งที่เขาแบบเปิดแบตเตอรี่ เปิดเครื่องของ iPhone 16 มาดูด้านหลังเนี่ยเขาก็บอกเลยว่ามันใช้ได้นานขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตัว MagSafe ตัวนี้ครับ MagSafe เขาก็บอกว่ารองรับที่ชาร์จ MagSafe แบบ 25 วัตต์แล้ว ก็คือตัว fast charge นะครับ ก็จะชาร์จได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวชิปเนี่ยมันก็เป็น A18 นะครับ แต่คราวนี้เขาจะใช้ชื่อว่า A18 Pro ข้อดีก็คือมันมีการรองรับตัว Neural Engine ที่มากขึ้นนะครับ รองรับตัว Apple Intelligence นะครับ ที่เราก็อาจจะเห็นความว้าว มันก็เป็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่คนเอาเริ่มมาออกมารีวิวเนาะแบบไม่ว่าจะการเป็นเราถ่ายรูปมาแล้วลบคนออกจากรูปหรืออะไรเงี้ยครับ บางคนก็บอกว่ามีค่ายคู่แข่งเนาะที่ตัว AI ของเขาก็ฉลาดเหมือนกัน ซึ่งผมมองว่าเทคโนโลยี หรือนวัตกรรมอย่าง AI เนี่ยมันเข้าถึงกันหมดเกือบทุกคนแล้วแหละ ต่อจากนี้มันจะเป็นเรื่องของการพัฒนาแล้วว่าเขาจะพัฒนาให้มันสะดวกสบายกับพวกเราได้มากแค่ไหน ก่อนจะไปรีวิวเรื่องที่สำคัญที่สุดคือการเล่นเกม test บนเกมที่เราเล่นจริง ๆ ใน Daily เนี่ย ผมขอกลับมาที่ ขอเปิดเทียบกันกับ iPhone 15 นิดนึงนะครับอ่ะ ซ้ายมือของผมนี่นะครับก็คือ iPhone 15 Pro Max ส่วนตัวนี้ก็คือ iPhone 16 Pro Max นะครับเครื่องใหม่นะครับ จะเห็นว่าตัวนี้ใหญ่กว่านิดนึงนิดนึงอ่ะเพื่อวางเนี่ยนะครับเพื่อวางให้เห็นชัดๆเนาะส่วนของปุ่มเปิดปิดนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็มีปุ่มหนึ่งเพิ่มขึ้นมาคือ Camera Control เนาะกล้องด้านหลังเป็นกล้อง 3 ตัวเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนตัวกล้องนะครับในเลนส์ Ultra Wide เป็น 48 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วตัว tele เนี่ยจากเดิมที่เราซูมได้ 3 เท่านะครับ ตอนนี้เราก็ซูมได้ 5 เท่านะครับ ก็ตัววัสดุนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงเป็นไทเทเนียมเกรด5นะครับ ก็จะเป็น วัสดุใหม่ แต่ว่า น้ำหนักกับพอๆกันเลยนะสองเครื่องนี้ส่วนแบบสัมผัสข้างๆไม่ได้รู้สึกต่างกันขนาดนั้นนะครับระหว่างวัสดุที่ใช้ปีที่แล้วกับวัสดุที่ใช้ปีนี้เนาะแล้วก็สุดท้ายนะครับคือเรื่องของพอร์ต USB นะครับตัว iPhone 15 เป็นพอร์ต USB 2 นะครับส่วน iPhone 16 เนี่ยเป็นพอร์ต USB-C 3 แล้วนะครับก็คือเร็วขึ้นส่งถ่ายข้อมูลได้เร็วขึ้นนะครับนี่ก็เป็นอะไรที่อัปเดตมาเนาะแล้วแต่คุณผู้ชมทุกคนจะดูว่าเฮ้ยชอบอันไหนอะไรราคาอะไรเงี้ยก็แล้วแต่การตัดสินใจและถึงช่วงที่สำคัญที่สุดนะฮะมาดูช่องเราจะไม่ test เกมจะไม่พูดถึงเรื่องของความร้อนเครื่องตอนแบตเตอรี่มันเป็นไปไม่ได้นะครับก็วันนี้นะครับก็อยู่กับเกมที่เราค่อนข้างเชี่ยวชาญเนาะและเป็นเกมสร้างชื่อนะครับอย่างสร้างชื่อของซาเกไมนะครับก็คือ ROV นั่นเองซึ่งตอนนี้ผมก็กลับไปเล่นเนื่องจากมีแข่งดูแข่งเนาะวินเทอร์ดูน้องๆเขาฟาดฟันกันปีนี้ก็เรียกได้ว่าสูสีจริงๆขอพูดถึง ROV สักนิดนึงแบตอยู่ที่นี่นะครับ 97% ภาพสูงสุด FPS สูงมาก ผมว่าร้อนชัวร์เอาจริงถ้ากลัวก็ไม่ใช่ซักเกมไมดิครับไปกด rank ก็เดี๋ยวจบเกมนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไป test อีกเกมหนึ่งที่เขาบอกว่าเฮ้ยเป็นเกมปราบมือถือเลยแบมูลาดแล้วบอกชาวบ้านว่าฉันจะเล่นอีลินเอาจริงทุกคนตอนนี้อีลินเนี่ยถือว่าโกงมากเลยนะเอาละครับเริ่มเกมครับใน rank Overlord 45 ดาวกับซักเกมไมและ iPhone 16 Pro Max สีทะเลทรายผมเป็นอะไรวะเนี่ย เอาอยู่โอ้ยน้องยิงอยู่ เฮ้ยมาถึงก็ double kill ไปแล้วซักเกมไมตั้งแต่เปลี่ยนมาใช้ iPhone 16 Pro Max ตอนแรกผมอยู่ 20 ดาวเนาะตอนแรกอยู่ 20 กว่าดาวก็วนๆอยู่งั้นน่ะตอนนี้ 45 ดาวผมว่ามันเป็นที่ เครื่องด้วยนิดนึง3 kill แล้วเราอะ เรียบร้อย เนี่ย easy bro และตอนนี้คือจบไป1แมตช์นะครับเราใช้เวลาไปประมาณ15นาทีจากแบต 97% นะครับลดลงเหลือ 92% ก็คือ 5% นะ15นาที1แมตช์ตรงเนี้ยไม่ร้อนแต่ข้างล่างเนี้ยผมไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างล่างนะตรงเนี้ยนิดนึงตรงนี้นะครับด้านล่างเนาะก็เราอยู่กับเกม Genshin Impact นะครับคือต้องบอกว่าอันเนี้ยผมไม่เคยเล่นเนาะเกมนี้มันอาจจะดูเงงงงๆนิดนึงนะครับอันนี้เป็น ID ของน้องโก้เนาะ editor ของที่ออฟฟิศนะครับเป็นแค่ ID เด็กน้อยของน้องเขานะ นั่นแหละครับสำหรับคนที่ไม่เคยเล่น Genshin มาก่อนเลยเราก็จะมาอยู่ในเมืองอะไรก็ไม่รู้กราฟิกนะครับกราฟิกมันต้องเป็นสูงที่สุด FPS 120อูเชีย120 frame rate โอโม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 ก่อนจะไปตี monster นะมานั่งด้วยกันเลยนั่งด้วยกันเลยอันนี้นะครับน้องต้นนะที่เนี่ยกราฟิกของออฟฟิศนี่เป็นผู้เชี่ยวชาญของ Genshin นะเราก็เลยแบบพาน้องมายังไง เฮ้ย120นี้เอาเรื่องอยู่นะแบบ smooth อยู่นะ
บินได้
อ๋อ เฮ้ยสวยอยู่นะภาพอะ นี่ผมซูมให้ดูเลยเฮ้ย detail คือแต่แปลกมากทุกคนคือเมื่อกี้ตอนที่เราบอกเครื่องเริ่มร้อนใช่ไหมคือเหมือนพอมันปรับ120อ่ะมันร้อนแต่มันไม่ร้อนขึ้นเข้าใจป่ะครับแบบหมายถึงว่ามันมีความร้อนเท่าเมื่อกี้แล้วก็ยังร้อนเท่าเมื่อกี้อยู่นะหลังจากเราเล่นมาไปตีมอนสบายว่ะมันไม่มีโหดกว่านี้หรอวะแล้วเกมนี้มันจะท้าทายอะไรวะต้นโอ้ยต้นแม่งพาไป map ไหนก็ไม่รู้ว่ะทุกคนโอ้ยอุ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 ้ยเวลสูงสุดเลยเหรอ เฮ้ยเกินไปปะน้อง ไม่เอาแล้วทำไมมันกลับมาเป็นตัวนี้อีกแล้ววะ
มันกดตรงนี้มันจะลองกดท่าไม้ตายดูแล้วกดฟัน
อ๋ออ๋ออ๋ออย่างนี้นี่เองโอ้โหโดนไปดีโอ้โหโอ้โหโอ้โห9,000 บึ้มโอ้โหไม่แรงเลย อ๋อแต่มันจะเป็นหิน อันติไปดิ อุ้ยอะไรอะ อุ้ยปืนเหรอตัวนี้ยิงปืนเหรอ โอ้ยโอ้โหอย่างนี้ง่ายเลยโอ้โหไม่บอกมีนักธนู คืออ่ะอันนี้ไม่ได้อวยไม่ได้โกหกเลยคือมันร้อนนะเครื่องร้อนแต่ว่าร้อนเท่ากับตอนแรกแรกๆที่เล่นเลยโดยที่ด้านใต้เนี้ยตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะเหมือนตอนที่เราเล่น ROV นะครับตรงนี้จะรู้สึกอุ่นกว่าตรงอื่นๆเนาะตรงนี้บริเวณตรงเครื่องหมายบวกลบแล้วก็ตอนนี้นะครับแบตเตอรี่ทั้งหมดเหลือ 83% เมื่อกี้ตอนเราเริ่มเนี่ยมันอยู่ที่ 91 เนาะอย่าง ROV นะครับมันมีสูงสุดที่ 60 เนาะเราก็เลยลองมา test ที่ Genshin นะครับที่ 120 fps นะครับตอนนี้ก็คือเหลือ 83% ก็คือเล่นมาสัก 15-20 นาทีเหมือนกันเนาะก็กินแบตมากกว่านะครับตามจำนวน FPS ที่ใช้ไปนะครับก็นี่ก็เป็นรวมๆนะครับของการ test เกมของตัว iPhone 16 Pro Max ครับผมและนี่ก็คือการรีวิวนะครับทั้งการพูดถึง performance การพูดถึงกล้องถ่ายรูปการเปลี่ยนแปลงต่างๆของทั้ง iPhone 16 Pro Max ที่เปลี่ยนมาจาก 15 Pro Max รวมถึงการ test performance ในการเล่นเกมนะครับแต่ถามผมว่าถ้าเทียบกันระหว่าง 16 Pro Max กับตัว 16 Plus ที่รีวิวไปนั้นตัวผมชอบ 16 Pro Max อยู่แล้วเพราะผมชอบการเล่นเกมแบบ smooth เนาะแต่ว่าทั้งหมดนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับความชอบบางคนอาจจะชอบเครื่องเบาไม่ได้ชอบถ่ายรูปไม่ได้ใช้ performance เยอะนะครับก็มองไปที่ 16 plus ได้เช่นกันครับวันนี้นะครับผมก็ขอสรุปจบคลิปเท่านี้นะครับขอขอบคุณน้องต้นด้วยนะครับที่เมื่อกี้มาช่วยแจมกับเรานะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับเราจะพาไปรีวิวอะไรนั้นก็รอเจอกันได้ครับวันนี้ลาไปก่อนครับผมทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ